แค่สาวเรียบร้อย โอเค วันนี้ผมจะตัดนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ไม่ค่อยสบาย โอเค วันนี้เราก็จะไปเล่นเกม Spider-Man wed of Shadow นะครับ คลิปตอนแรกของผมนะมันผิดพลาดนิดนึงเพราะว่าผมไปเผลออ่ะเจ้านี่นะ ไอ้ด้านหลังอะผมผลักมันอะมันก็เลยติดบั๊กแบบนี้ ผมเกลียดมากแบบนี้ แล้วผมก็มาเล่นใหม่นะครับ โอเคเรามาเล่นใหม่กันเถอะ พอดีว่า save ของผมไอเกมนี้มันไม่มี save นะครับ คือแบบว่า เล่นอ่ะมันเล่น มันแบบว่ามันไม่ได้ save นะ
Another evening in paradise.
คราวนี้ผมจะตัดต่อนะครับ ตรงและตรงนี้แหละมันติด bug ไง
Go.
โอเคมานี่ คราวนี้กูจะไปติด bug แล้วไปเลย ผู้อาชีพ tutorial ไม่ต้อง tutorial เลยนะผมเคยเล่นมาเลยนะ ตอนวันฮาโลวีนนะ แต่นี่ผมมีคลิปแล้วครับ ผมก็เลยอัดคลิปไม่เลย แต่มา ไม่ ให้มันดูดิ คือ Spider-Man wed of Shadow มันมีหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวไปก่อน มันเป็นการ unbox ใช่ไหม มันไม่มีอะไรแค่สิ่งเฉยๆอ๋อผมละ
Round. What have I been reduced to?
ผมคิดว่าไอ้พวกนี้ น่าจะเป็นพวกเหี้ยนะ นี่ซะ อ๋อชิป ซึบ มาสิซะ เออ โอ้ย ไม่มีอะไร ชิป โอเค เพราะว่าห้ามไปสำรวจอยู่ด้านล่างดีกว่า
The only way to fly.
ผมว่ามันต้องมีไอ้พวกไวไลอยู่แถวนี้แหละ เยอะ เดี๋ยวนะไปก่อน เดี๋ยวก่อน ก็ไม่ เมียวเหรอ เจ้าเหมียว อย่าบอกมันสู้สไปเดอร์แมน มีเป็นสไปเดอร์แมนอีก ต้องมาบุญหัวคิดอีก แต่ก็ต้องมามือหนา ไปก่อนแป๊บนึงก่อนแป๊บนึงก่อนไอ้เอฟพีออกไปไกลเลยออกไปไกลก่อนโอเคผมละ ที่บอกก่อนนะว่าผมมีแฟนเพจนั่นก็คือ FIFP ทำแบบนั้นแหละ โอ้ยแต่ตอนนี้ผมก็ยัง ทำไอ้นี่ไม่ได้อยู่นะ เลย เอ๊ะมันอีกแล้ว โอ้ในสุดก็ทำได้สักที โอเคตอนนี้ผมลืมเกมนี้ไปหน่อยแต่ผมก็จำอัมส่วนที่มันต้องเล่นนะ นั่นนี่ผู้ร้าย โอเคแค่นี้ผมจะ final แค่นี้ผมจะ final ให้ดูนะครับ มันในของโทนี่ มันใช่ของสไปเดอร์แมนของโทนี่แม็กไวใช่ไหม ไอ้
No need to thank me, ma'am. All in a day's.
ก่อนนะ มาดิครับมาดิครับมาดิครับมีปัญหาแล้ว อยากจะโดนอีกรอบหลายรอบหรือเปล่า ที่ มึงบอกว่ามึงมีปัญ มึงมาดิไอ้ปากเหม็นไอ้พวก มันคือ ไอ้ทุกโจรน่ะมันก็ปากเหม็นหมดแล้วแหละ ตอนนี้มานี่มัน อะคือไม่ต่อยอีกเหรอตีแม่ มา เจ็บ ผมว่าไอ้พวกร้ายเนี่ย มันน่าจะทำอะไรบางอย่างมันไม่ดีนะ ดูก่อนนะ อาชีพ นี่ แล้ว จากนี้เวนมันมาหรือเปล่า ผมก็เกรงกลัวที่จะต่อสู้กับไอเวนนั่นมันไม่ได้เพราะไอเวนนั่น โอ้ย ไอ้ปีศาจไอ้พวก มาดิมา พวก มาดิพวกไฟดับไม่รู้เหรอ
Where do these guys keep coming from?
เดี๋ยวนะใช่ไหม มันต้องการอะไรวะ ก่อนนะ ก็มันยังไม่ติด คือมีเหตุการณ์ร้ายนะผมก็รู้แหละผมเคยอ่านแล้วแต่ตอนนี้ผมอ่านพวกผมรู้แล้ว รู้ทั้งหมดของเกมนี้ มาดิมาดิมาดิ โอเคได้ละโอเคไปหนึ่งก่อน ไปหนึ่งก่อนนะไปหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบอกว่าแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลอันติวัต ไปหนึ่งก่อนอาชีพ ไปมาดิครับ มาดิมาดิฮาริคาโตฮาริคาโตตีเตะไปหมุนรอบหนึ่งไปก่อนไปหนึ่งก่อนคนสุดท้ายคนสุดท้ายคนสุดท้ายมาเลยครับ มานี่ไม่เจอกันในนานแล้วนะเพื่อน ไอ้เจ็บ โอ้โห มันคอมโบเยียกมันคอมโบแบบ โคตรอีพิกไง โอ้ยหยุด หยุดแล้ว เดี๋ยวยายมันติดบั๊ก อาชิบ นี่โอ้ยละ เตะจากนอกกูคราวนี้เตะขึ้นอีกรอบนึง อ่ะมันตายละ ทำไมต้องวงเวียนแบบเดียวมันต้องหลายรอบวะเนี่ย เอาชิบ ผมงงมากกับสำหรับคลิปไอ้เฟรดดี้นะ อยู่ดีผมก็ได้วิวมาหลายรอบ ก่อนนะ โอ้ย อย่าลืมด้วยแหละว่าผมนะมีแฟนเพจด้วยนะนั่นก็คือในไอเกมตัวที่มันเป็นลูกเล่นของ จอสติ๊กของ PlayStation นะเจ้าตัวสีส้มมันชื่อว่าแอปอะไรนะ ซึ่งมันชื่อว่าเอโก้นะ เอโก้ตัวสีฟ้าที่หน้ามันเหมือนพีเตอร์แล้วมันเหมือนกับ Star Wars นะไอตัวสีฟ้าๆนะ นั่นแหละคือตัวผม เอง ก็จิตเลเซอร์ เดี๋ยว ทำไมแน่นเยเวนัม
Scaled up J. Jonah's head matches ego.
ลุงจอม จามิน เจนจริง นั่นไอ้เวนะนั่นไอ้พูดถูกมันมาอีกแล้วไอ้เวเนี่ย มานี่เลยมาเลยมา ว่าโอเคเธอเลยที่จะแบบกันแล้ว ปีเตอร์พาร์เกอร์ มานี่มานี่มา มึงรู้แล้ว รู้ มันมีหลอดเลือดด้วยเหรอวะ มาดิมานี่ มัน บอกเลย ไอ้คนนี้มันไม่ได้เลยเหรอ นี่แหละผมเกลียดมากผมเกลียดมากที่สุดนี่คือความคิดที่ผมเกลียดมาก มาไอ้ เอา โอ้ เอา เอาคืนบ้างเลย มาดิมาดิไม่จะต่อยอีกแล้วเหรอ มันจะมาอีกแล้ว นี่ความเตะมาก
Maybe you should shut up.
โอ้มันเป็นฉากแบบนี้ โอ้ย โกกะทิ มานี่มานี่มานี่ตอนนี้ ผมไม่เอา ไม่เอาบอกว่าไม่เอาบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา มานี่มานี่มานี่ ตีเนี่ย
You tired? Maybe you should take a nap.
มันหนอนนี่ ดีเนี่ย เพื่อไม่ผิดลิขสิทธิ์ผมขอใช้ มุกตลกของคาร์ลอส PPM ก่อนนะ ไอหลอดสีดำๆนี้มันคืออะไรหลอดนะ มันเป็นหอยหลอดหรือเปล่า อย่าอีกหอย มามานี่นี่มานี่สั่นรัวๆเลยเนี่ย ไอ้หน้าชิเวนะมันคือตัวอะไรวะ เชื่อเอาเหอะ วินะภาค2ผมจำได้ว่ามันจะต่อกับ No Way Home เลยไปดู No Way Home แล้วสนุกว่า No Way Home มันเป็นภาคที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์มันเป็นผู้ใหญ่แล้วมันเป็นผู้ใหญ่สมบูรณ์แล้ว มันไม่ใช่เด็กแล้วมันไม่ใช่เด็กแม้ตอนนี้กูไม่ใช่เด็กอีกด้วยเข้าใจแล้วกูไม่ใช่เด็กโกโกกากนะ มาเหอะ ที่กูเด็กกูไม่ใช่เด็กต่อไป ตอนนั้นยังเป็นเด็ก ว่าในสุดผมก็ตักได้วะ เดี๋ยวภาพมันดำหมดแล้วจ้ะ ใส่เดือด คิดยังไงกัน ใส่เดือดเดี๋ยวนะ กลับไปตั้งแต่ไหนก็
Phone is ringing.
เดี๋ยว
Hey, I don't have a cell phone.
มันหน้าของ Spider-Man เวอร์ชันนี้มันคุ้นๆนะมันเหมือนกับอะไรนะ เจมส์จนาเจมสัน คราวนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบเลยครับบ๊ายบายไว้เจอคลิปหน้านะครับ